อะไรถ้ามันเป็นความรู้แล้วเนี่ยมันเป็นก้อนเดียวอะเวลาถ้าเราอธิบายอะไรเนี่ยมันจะหลุดจากตรงนั้นไม่ได้เลยเพราะอะไรความรู้มันอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ว่าผมเชื่อว่านะครับ ผมทำมาหมดแล้วนะคนที่ ฟังผมอย่างเดียวเนี่ยผมก็เลยบอกว่าขอให้ไปลองปฏิบัติดูด้วยนะลองจำลองแม่พิมพ์ของพวกเขาดูหรือว่าทำแบบเขาดู เราจะได้เกิดทักษะในเรื่องของการปฏิบัติ และเราก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดอ่ะมันเป็นยังไงแล้ววันหลังเราเจอหน้าพระเจออะไรอย่างเงี้ยอ๋ออย่างเงี้ยมันไม่ได้ อ๋อแบบนี้มันไม่ถูกกระบวนการผลิตมันไม่ได้แล้วอย่างนี้งัดตายห่าเลย นี้เป็นโรงงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นภาพของชิ้นงาน และเราจะเข้าใจสิ่งที่สมชายพยายามจะบอกว่าแยกพระแท้พระโรงงานออกให้ได้ก่อนดูพระแท้ให้เป็นก่อนอย่างเงี้ย มันจะเข้าใจได้ดีขึ้นนะครับวันนี้ก็ตอบไปแล้วนะครับในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของกระบวนการผลิตก็ดี มันเป็นสิ่งสำคัญ นะ แล้วก็อย่าง แม่พิมพ์ หลังอูมก็จริงอย่างหลวงปู่โต๊ะ หลังอูมก็จริงหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเขาหลังอูมของเขาเนี่ยเขาจะเป็นเบ้าสองตัวก็จะทิ้งตะเข็บไว้ข้างหลัง มันจะเกิดจากแม่พิมพ์สองตัวแม่พิมพ์ตัวแรกทำด้านหน้าแม่พิมพ์ตัวหลังทำ คำว่าหลวงปู่โต๊ะแล้วก็ยันหลวงปู่โต๊ะอะไรนั่นน่ะแล้วเวลามันเอาออกมาปุ๊บมันจะเกิดตะเข็บด้านหลังองค์พระ แต่ถ้าพระโบราณเนี่ยเขาไม่มีตะเข็บ ดังนั้นให้เราพิจารณาในเรื่องของตะเข็บหรือรอยปลิ้นของเนื้อที่มันออกไปเป็นลักษณะของ แม่พิมพ์แบบโรงงานอันนี้ก็จะช่วยเพื่อนได้มากขึ้น นะครับรวมถึงลักษณะของพระที่มีลักษณะเพล เพลหมายถึงว่าอะไร เพลหมายถึง เนื้อพระเขาบานออกอ่ะ มันเหมือนจานอ่ะ คือถ้าพระเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมตรงๆแบบนี้ โดยปกตินะครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพเนี่ยมันจะมีเนื้อปีกอะไรออกมารอบๆของมันก็ดีหรืออะไรก็ดี หรือว่าที่เขาบอกว่าตัดไม่ขาดหรือตัดอะไรอย่างเงี้ยไอ้พระแบบนี้ต้องระวังนะ เส้นผ่ากงผ่ากลาง เข็มผ่ากลาง ข้าง หรือว่าเป็นคลื่นที่ผิดปกติ ไอ้เหล่านี้เฉพาะด้านข้างนะเราดูจากด้านข้างพระ มันก็ เพะถ้ามันเพะมาแล้วรู้แล้วว่าเพะ นั่นเป็นเรื่องของในส่วนของการผลิตละที่เขาบอกว่าตัดแล้วมันตัดไม่ขาดมั่งอะไรมั่งแล้วมันเหลือเนื้อยื่นเกินอะไรออกมาไอ้แบบนี้ก็ให้ระวัง พระที่ถูกต้องอ่ะตั้งฉากยังถูกต้องยังดีกว่า นะหรือว่า บิ่นเข้าข้างในอันนั้นยังดีกว่า หรือว่างองอไม่ตรงไม่ตั้งไม่ตรงเป็นฉาก ถ้าตรงฉากมากเลยก็โอเคมีโอกาสเป็นโรงงานเยอะ นะ เหล่านี้ให้เราหัดสังเกตดูนะนั่นเขาเรียกว่ามันเป็นตั้งแต่เกิดนะมันไม่ใช่มาปีแยกแตกย่นหดตอนหลังอะไรนี่หรอกนะไม่รู้มันก็พูดกันไปนะ มันผมดูแล้วว่าทิศทางดีขึ้น นะครับเพราะว่าทุกคน ฟังเริ่มฟังแล้วก็เริ่มมองเห็นความรู้และเริ่มมองเห็นข้อเท็จจริงความจริงนะ จากสิ่งที่ผมพูดเนี่ยแหละจากความจริงที่ผมพยายามจะอธิบายในทุกๆวันในทุกๆเรื่องที่ มันเป็นความรู้นะ ผมตั้งใจให้ความรู้ผมไม่ได้ตั้งใจให้เชื่อผม เพียงแต่ผมบอกว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะไปตรวจสอบ ความรู้เดิมได้ถ้าความรู้มันผิดปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นข้อขัดแย้งเลยนะ มันจะเกิดการขัดแย้งในตัวของมันเองได้แล้วโชคดีถ้าเพื่อนๆฟังแล้วตั้งใจแล้วเข้าใจแล้วก็ คิดวิเคราะห์แยกแยะเองได้ก็จะเจอความรู้เลยว่า ถูกแล้วผมพูดถูกหมดเลยนะผมไม่เคยเชื่อไม่เอาความเชื่อส่วนตัวเข้าไปพัวพันนะไอ้สิ่งเหล่านี้มันอันตรายนะ อันตรายต่อความรู้ที่เราจะถ่ายทอดไปสู่คนที่สามคนอื่น ที่เขามารับฟัง แต่ถ้าเราผิดเนี่ยมันก็เหมือนกับปัจจุบันนั่นแหละ ตอบอะไรไม่ได้เลย นะ ตอบอะไรได้ไม่ชัดถ้อยชัดคำไม่ชัดเจน นะ จะตัดด้วยอะไรตัดด้วยตอก ตัดด้วยของมีคมตัดด้วยมีดโกน หรือว่าจะ ชึบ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 ตัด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 ด้วยอะไรก็ไม่รู้ อย่างเงี้ย สุดท้าย เราไม่เป็นไรมันจะตัดอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกก็ ไม่ต้องไปสนใจจริงๆเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องสำคัญนะมันเป็นเรื่องของความเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการเลยถ้าไม่รู้ดูแค่เนื้อแค่พิมพ์แค่ความเก่าเนี่ยดูพิมพ์ทรงดูมวลสารดู ความเก่า ไอเนี่ยมันเบสิกมันไม่ได้เป็นความรู้ของ ข้อเท็จจริงด้วยซ้ำไปมันก็อธิบายของมันไป ข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะต้องรู้ตั้งแต่ต้นเลยไงนะ เขาจะต้องมีความรู้ความชำนาญตรงนั้นนั่นแหละคือผู้รู้ผู้ชำนาญการนะ เราก็ต้องแยกให้ออกทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้ความรู้มันใช้ไม่ได้วางอยู่บนความเชื่อ ผมถึงบอกให้เพื่อนอ่ะแยกความรู้ให้ออกแยกความจริงไว้ก่อนอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือความเชื่อเมื่อเรารู้อะไรข้อเท็จจริงความจริงความเชื่อเราก็จะมาเรียนรู้ได้ พอเรียนรู้ได้เดี๋ยวเราก็ไปต่อได้ถ้าเรายังแยกไม่ออกเลย เอามึงไม่เชื่อเขามึงก็ไม่ต้องไปเล่นกับเขาดินะ มึงก็ไปเล่นของมึงคนเดียวมึงเล่นกับมันมึงก็หลงไปกับมันนั่นแหละ เราไม่มีทางได้ความรู้ข้อเท็จจริง เราก็เท่ากับว่า เราก็ต้องฟังเขาอย่างเดียวเราก็ต้องตามตูด เขาไปเรื่อยๆเขาไม่รู้เราก็ไม่รู้เขารู้ผิดเราก็รู้ผิดตาม สุดยอดครับสุดยอดครับอยู่อย่างนั้นคิดเองไม่เป็น เขาเรียกเราก็จะไม่มีข้อเท็จจริงเราก็ไม่มีความจริง มันจะไปเล่นกันไปได้ไง อาศัยความเชื่อมันเชื่อว่าใช่ก็ไปกันหมด โอ้ยสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูหน่อยครับ ตายนะ หลงทาง องค์ครูจุกกูจุกกู แท้ยังไงดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่า อยู่กันแค่นี้แหละไม่ไปไหน ไปไม่รอดนะผมบอกเลย นะครับคือการเรียนรู้เนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นด้วยข้อเท็จจริงแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคำตอบมันจะมี ทางเดินต่อมันจะต่อยอดนะครับ เราจะได้ยินคำว่าแม่พิมพ์ เดี๋ยวดูมันจะตามมา ทุกคนเริ่มให้ความรู้แล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ช่วงรอยต่อของความรู้กับไม่รู้ นะ คนที่ไม่รู้ แต่ได้มาฟังผมแล้วก็รู้แล้วล่ะว่า ความรู้เดิมมันไม่ถูกต้อง แต่ละคนก็จะสร้างความรู้ของตัวเองขึ้นมาใหม่เพราะยังไม่รู้ข้อเท็จจริงคืออะไรไงเนี่ยผมถึงบอกว่ามันเป็นช่วงรอยต่อของความรู้ ไอ้คนที่ตั้งตนเป็นคนรู้ก็ไม่ว่าจะเอาอะไรมาอธิบายเนี่ย เพียงหวังเพื่อว่า ให้คนไปเชื่อเขานะข้อเท็จจริงมีอะไรก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ากูจะพูดออกไปก่อนชิงตัดหน้าไปก่อน ชิงตัดหน้าเรื่องแม่พิมพ์มั่งอะไรมั่ง นะ ทั้งที่มันไม่ตอบโจทย์เลยแม่พิมพ์แบบนั้น แล้วก็เที่ยวไปด่าคนนู้นคนนี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริงๆแล้วตัวเองต้องมีข้อเท็จจริงด้วยนะ ดังนั้นผมมั่นใจว่าคนฟังเนี่ยเขาสามารถแยกแยะได้ ในความรู้หรือไม่รู้นั้นน่ะ เราเริ่มเรียนรู้ได้เราก็จะเข้าใจได้ แล้วเราก็จะตรวจสอบได้ว่า ใครเนี่ยโกหกใครเนี่ยไม่ได้พูด วางอยู่กับร่องรอยความจริงอะไรเลยเพ้อเจ้อนะ ปกติมันก็จะเป็นอย่างนั้นแล้ววงการนี้ คิดเองเออเองอธิบายเองพูดเองสรุปเองทั้งนั้นคนเดียว นะ แล้วก็คนอื่นก็เข้าถึงไม่ได้พอคนอื่นเข้าถึงไม่ได้ก็นั่นไงมันต้องใช้ประสบการณ์ อ้างไปเรื่อย คนอื่นเขาก็เรียนรู้ได้ถ้ามันมีข้อมูลที่ถูกต้อง อะไรที่เป็นความรู้นะอะไรที่มันเป็นความจริง ทุกคนเรียนรู้ได้นะแต่ที่ผ่านมาเราเรียนรู้ไม่ได้เลยนะเราต้องเชื่อคน ที่อ้างตนเป็นคนรู้นะ และดูข้อเท็จจริงนะมันไม่ได้วางอยู่บนความจริงเลยข้อเท็จจริงมันก็ไม่มีมันก็มีแต่ความเชื่อทั้งนั้น หรือว่าบางทีเนี่ย คนอื่นยังเข้าไม่ถึงความรู้ อาจจะมีหลายคนที่เขายังไม่รู้ว่าความจริงมันคืออะไรไม่เคยมานั่งฟังผมไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนก็คิดไม่ได้ คิดไม่ทันแยกแยะไม่ได้ ก็ยังเชื่อทางนั้นอยู่ก็เขาก็ยังใช้ความรู้เดิมได้อยู่ แต่เขาก็จะไม่สามารถอธิบายตามข้อเท็จจริงได้ จากพระนะ เขาเชื่อว่าพระอย่างนั้นแท้เขาก็แท้อยู่อย่างนั้นนั่นแหละ แต่ว่าถ้าความรู้ใหม่มันจะอธิบายได้จากหน้าพระ แต่หน้าพระเขามันไม่ได้เหมือนกับหน้าพระที่เป็นพระแท้เขาก็จะอธิบายหน้าพระปลอมแบบนั้นให้แท้ไม่ได้มันก็จะเจอขอบกรอบกระจกอย่างวันนี้ที่เราเจอ พระมีขอบกรอบกระจก ข่าวติดหัวเรือแจวเต็มไปหมดเลยแล้วก็บอกว่ามัน อยู่ในกุอยู่ในกุ ดูแท้ให้เป็นก่อนดีนะ แล้วค่อยเอามาสอนเอามาตั้งตนเป็นคนรู้สอนชาวบ้านนะ วันหนึ่งผมหวังว่าความรู้มันจะกระจายนะความรู้ความจริงมันจะกระจายเมื่อความรู้ความจริงมันกระจายเนี่ยทุกคนจะมีความรู้อย่างน้อยก็แยกพระเก๊ออกไปได้ในส่วนหนึ่ง นะไม่เลือกซื้อพระปลอม ได้ในส่วนหนึ่ง หรือว่าก็สามารถที่จะใช้ความรู้ในทางที่ถูกต้องได้ด้วยกันเหล่านี้ มันก็จะดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลยวัดดวงวัดดวง วัดใจคนขายก็วัดดวงมาแล้วก็โดนทุกทีนะเราไม่มีหลักยึดอะไร ไม่รู้ว่ามันจะดูยังไงยึดเนื้อยึดจริงยึดความเก่า มันก็เจอพระปลอมหมดเลย นะไปยึดคนด้วยยึดคนสอนยึดแหละมันก็เอาพระปลอมมาสอน นะแล้วก็โดนพระปลอมก็อย่างนั้น อันนี้มันก็เลยเป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะว่าอะไรเพราะเราไปเชื่อคนไง คนที่มันรู้อย่างนั้นมันก็อธิบายไปแบบนั้นมันมีผลประโยชน์แบบพระแบบนั้นมันก็อธิบายไปแบบนั้นมันได้ประโยชน์จากพระแบบนั้นมันก็อธิบายให้แท้ไปได้อย่างนั้น แต่ถ้าในความเป็นจริงข้อเท็จจริงมันคืออะไรเขาก็ไม่รู้นะ เขาอยากให้เรารู้เขาก็มาอธิบายอยากให้เราเคารพเชื่อเขาเขาก็อธิบาย แล้วในบ้านเราเนี่ยมันมีคนแบบนี้เยอะจริงๆนะ สอนให้เชื่อ สอนให้เชื่อเขาไม่ได้สอนให้เชื่อในความจริงไม่ได้สอนให้หาข้อเท็จจริงเพราะมันไม่รู้จะไปหายังไง ไม่รู้ความจริงมันคืออะไรไม่รู้ข้อเท็จจริงมันคืออะไรแล้วสอนด้วยความเชื่อของตัวเองใช่ไหมให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ยกูเก่งกูเก่ง มันก็เป็นอย่างนั้นนะแต่วันนี้เราเริ่มนะเราเริ่มเรียนรู้บนความจริง เราเริ่มมีมุมมองคิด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 ที่ผมพยายามจะส่งให้เพื่อนเนี่ย ถึงแม้จะไม่มีภาพพระมาให้ดูนะ ผมว่ามันก็ สอนให้ เรารู้จัก ใช้ปัญญาของตัวเองในการคัดแยกคัดกรอง หาวิธีคิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อหาความจริงให้ได้ในเบื้องต้นว่า ใครพูดถูกใครพูดผิด อะไรคือความเชื่ออะไรคือความจริง นะผมเชื่อเสมอเลยว่า ถ้าเรารู้ถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนมุมมอง ได้จากความรู้นะที่มันถูกต้องนั้นทุกคนก็จะเปลี่ยนหมดไม่มีใครซื้อพระปลอมนะ นี้ไอ้คนที่มันขายพระปลอมหรือว่า มันเซอร์พระแบบนั้นมันจัดประกวดพระแบบนั้นเนี่ย มันก็จะหายไปเองนะ เราไม่ต้องไปอะไรเขาหรอกเดี๋ยวเขาก็จะหายไปเอง คนก็จะมา ไม่คบค้าสมาคมด้วยไม่ไปประกวดพระไม่เอาพระไปให้เขาดูเพราะรู้อยู่แล้วดูไปมันก็ไม่มีประโยชน์ประกวดไปมันก็ไม่รู้จริง นะมันก็จะค่อยๆหายไป มันก็จะทำให้วงการนี้ ดีขึ้นน่ะอย่างน้อยมันดีขึ้น จากสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงนะดังนั้นเนี่ย ความรู้ที่ผมออกไปให้เนี่ย ผมจะบอกว่า มันเป็นข้อเท็จจริงล้วนๆเลยนะไม่ว่าผมจะพูดหลังมาก่อนก่อนมาหลังหน้าไปหลังหลังไปหน้า มันก็เป็นอย่างนี้หมดเลยนะมันไม่มีความเชื่อเจือปนแม้แต่สักนิดเดียว แล้วทั้งหมดเนี่ยเมื่อถึงวันหนึ่งเนี่ยมันจะถูกเปิดเผยออกมา เมื่อเปิดเผยออกมาหมายถึงว่าเราแบไพ่ออกไปปุ๊บเนี่ย ทุกคนจะ ไปกันหมดเลย เข้าใจหมดเลยถ่องแท้ไปเลยอย่างเงี้ย หรือว่ามีโอกาสได้มาพบกันแล้วก็จะเห็นข้อเท็จจริงเห็นความจริงวันนี้ที่เรานั่งฟังเนี่ยอาจจะบอกว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะมันเพียงแต่ผมจะบอกว่าเราก็ทำลายแค่ความเชื่อเดิมๆแต่ว่าถ้าเราได้เห็นความจริงเห็นข้อเท็จจริงเห็นหลักฐานเห็นอะไรอย่างเงี้ย และความรู้ที่เราเรียนรู้ที่ฟังผมมาทั้งหมดอ่านบทความมาทั้งหมดเนี่ย คุณจะเข้าใจทันทีเลยแล้วมันไปต่อได้เลยนะเราจะเดินต่อไปเองได้เลย อันนี้แหละผมถึงบอกว่า ผมไม่รู้จะโกหกทำไม นะ ไม่มีประโยชน์นะเอาความจริงมาคุยกันดีกว่าไหมนะทุกคนจะได้ มีหนึ่งมีพระแท้ได้ครอบครองดูพระแท้เป็นมีความรู้อยู่กับตัว คนที่มีโอกาสได้เจอแล้วเนี่ยจะเข้าใจว่า หนึ่งถึงไม่เห็นเนี่ยบางคนก็เรียนรู้ได้นะอธิบายต่อได้แต่ถ้าคนเห็นแล้วเนี่ยยิ่งฟังยิ่งเข้าใจว่า แล้วเราก็จะใช้วิชานั้นนะ สิ่งที่ผมพูดในทุกวันนี้มันจะเป็น วิชาการมันจะเป็นข้อเท็จจริงมันจะเป็นหลักฐานหลายๆเรื่อง ที่เราจะเอาไปใช้ในการเรียนรู้แล้วก็เล่าสู่กันฟังในข้อเท็จจริงเหล่านี้เพราะวันหนึ่งข้อเท็จจริงมันออก มันจะหนีจากสิ่งที่ผมอธิบายไม่ได้ เราก็จะใช้ความรู้ก้อนเดียวกันเนี่ยเหมือนกันนะ เพราะว่ามันถูกต้องดีแล้วจริงๆนะด้วยความเคารพเพื่อนๆทุกคนนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงแม่งขี้คุยไม่อันนี้มันเรื่องจริงนะ ผมวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาทั้งหมดอย่างถี่ถ้วนดีแล้วในฐานะความเป็นครูนะ ผมเข้าใจว่าอะไรที่ควรหรือไม่ควร อะไรที่เป็นข้อเท็จจริงหรือไม่ใช่ข้อเท็จจริงผมก็จะวิเคราะห์ออกมาให้ฟังนะ อะไรที่พาเราหลงผมก็จะบอกว่าอันนี้มันหลงแล้วนะมันไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ยคนที่เคยมาพบผมแล้วเนี่ยจะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดนะ มันถูกต้องแล้วนะ มันจะหนีไปจากนี้ไม่ได้แล้วความเป็นจริงแล้วข้อเท็จจริงแล้ว แล้วก็ในเรื่องของมาตรฐาน มันสามารถจะนำไปพัฒนาให้เป็นสากลได้สู่สากลได้ เพราะหน่วยวัดค่าที่ทุกคนได้เรียนรู้ตามแสดงไปนั้นน่ะ มันสามารถนำไปใช้ ให้เป็นที่ยอมรับในสากลโลกได้นะไม่ใช่เฉพาะในกลุ่มของพระเครื่องเรื่องง่ายๆหรือ ผมถึงเน้นย้ำไงความรู้ผมมีอยู่แค่นี้นะแม่พิมพ์ขบวนการผลิตแล้วก็มาตรฐาน สามส่วนนี้มันจะทำให้พระแท้ แต่ถ้าส่วนอื่นผิดแปลกมาปุ๊บเนี่ยผมก็รู้อยู่แล้วผมตรวจสอบได้นะ เอาความรู้เอาความจริงเอาเหตุผลเอาหลักการเอาวิชาการเอาข้อเท็จจริง ไปตรวจสอบได้เลยนะแต่วันหนึ่งถ้าเพื่อนๆเป็นอย่างผมเนี่ยรู้อย่างผมมีความรู้เหมือนกันเนี่ย ก็ตรวจสอบผมได้เช่นกัน ทุกคนล้วนตรวจสอบกันได้ด้วยข้อมูล ความรู้ที่ผมมีตรวจสอบได้แม้กระทั่งตัวผมเองนะทุกคนตรวจสอบได้หมด แล้วเราจะไม่ทะเลาะกันไม่เถียงกันไม่ต้องไปเชื่อ ไม่ต้องแตกแยกไม่ต้องอะไรกันคำตอบมันต้องมีหนึ่งเดียวคือข้อเท็จจริงมันก็มีหนึ่งเดียวของมันอย่างนี้ผมถึงไม่ไปไหนไง มันไปไม่ได้เพราะคำตอบมันอยู่ตรงนี้มันไปไหนไม่ได้มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ด้วย มันอยู่ตรงนี้แล้ว มันวัดค่าได้แล้วมันมีหน่วยวัดค่ากำกับแล้วนะ ส่วนเรื่องแม่พิมพ์เรื่องกระบวนการผลิตอะไรอย่างเงี้ยมานั้นมันก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง นั่นแหละยาว กว่าหน่วยวัดค่ามาตรฐาน นะ ผมถึงบอกว่าในอนาคตเนี่ย เราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะนำพิสูจน์พระแท้เท็จไม่ได้ นำได้นะครับทำได้แล้วมีเครื่องมือแล้วอย่างที่ผมบอก เราเจอหน่วยวัดค่าแล้วเราสามารถนำแสดงหน่วยวัดค่าได้มันจะวัดยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย นะเราจะหาได้ว่าท่านทำทิ้งไว้ยังไงอะไรยังไงเนี่ย ดังนั้นเนี่ยมันก็จะตัดปัญหาเรื่อง พระนอกพิมพ์พระ พระนอกพิมพ์พระที่เราไม่รู้จัก นะ เราจะนำกลับมาได้ นะกลับมาได้จากขบวนการผลิตไม่ได้ทำเอากลับมาได้เพราะคาบกู มันคนละเรื่องกันนะ เพราะผมบอกแล้วว่าถ้าหน่วยวัดค่าเนี่ยถ้าท่านทำอะไรทิ้งไว้เรารู้และเราสามารถจับต้องได้และเราก็ ไอ้นี่ได้นะ มีเครื่องมือทำเครื่องมือหรืออะไรอย่างเงี้ย ขึ้นมาได้เราก็จะมองเห็น เราก็จะเข้าใจว่า สอนกันได้เรียนรู้ทุกคนสามารถเข้าถึงมันได้ก็จบแล้ว ทุกคนก็จะยอมรับจากข้อเท็จจริงได้ นะเราก็จะอนุรักษ์ได้ในพิมพ์ทรงที่เราไม่เคยเห็นอย่างสมเด็จม้วนหรืออะไรอย่างเงี้ย องค์ไหนแท้ ไม่ใช่ว่าเราเห็นแล้วม้วนนี่ก็แท้หมดนะ ปลอมก็มี ปลอมก็เยอะไม่ใช่ไม่เยอะในพระแท้ก็มีพระปลอมดังนั้นเนี่ยอะไรนะที่จะทำให้แยกได้นะมันเหลือตรงนี้แหละที่ผมบอก แม่พิมพ์ขบวนการผลิต แล้วก็มาตรฐานนะ มันหนีจากนี้ไม่ได้อะไม่ใช่อย่างอื่นแล้วไม่ใช่รสรูปรสกลิ่นเสียงนะ ไม่ใช่ แล้วเดี๋ยวอะไรมันใช่ล่ะอะไรมันใช่มันจะตามมานะ ถัดจากนี้แหละมันจะตามมา คือระหว่างที่เราบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวคนที่เคยบอกว่าใช่ใช่ใช่ดูปฏิกิริยา ดูรู้เดี๋ยวดูรู้และในขณะเดียวกันเราก็เรียนรู้ว่ามันใช่มันใช่อย่างนี้มันใช่มันใช่ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยอย่างนั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่จริงๆเนี่ยเห็นไหมการที่เราเรียนรู้เนี่ยถูกผิดเราก็เรียนรู้ได้ถ้าเราแยกแยะเป็น นะถ้าเรารู้ว่าอะไรมันใช่เราก็จะรู้ว่าอะไรมันไม่ใช่ อัตโนมัติ หรือว่าถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเราก็ไม่รู้อะไรเลยว่าอันไหนมันใช่อันไหนมันไม่ใช่แต่ถ้าเรารู้ว่าอะไรมันใช่เราจะรู้ว่าอะไรมันไม่ใช่แต่ถ้าเราไม่รู้อะไรว่ามันใช่ เราก็จะไม่รู้ว่าไอ้นั่นมันก็ไม่ใช่ งงไหมไม่งงนะคือถ้าเรารู้ว่าอะไรถูกต้องเนี่ยเราจะรู้ว่าอะไรไม่ถูกต้องในขณะเดียวกันถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรมันถูกต้องเนี่ย ต่อให้เราเห็นอะไรเราก็ไม่รู้ว่ามันถูกต้องยังไงเพราะเราไม่มีความรู้ ว่ามันถูกต้องยังไงแต่ถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยถูกต้องมันเป็นอย่างนี้เราจะรู้เลยว่าไอ้ไม่ถูกต้องอ่ะมันเป็นยังไงเราก็จะหาข้อเท็จจริงเราก็จะหาความจริงจากสิ่งเหล่านั้นได้ของทุกคน นะครับก็ขอปัญญาจงสถิตกับเพื่อนๆทุกท่าน คืนนี้ก็ขอ ยุติรายการเพียงเท่านี้พบกันใหม่พรุ่งนี้ตอน 2 ทุ่มรายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆนะครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ